สมาธิกับการฟังธรรมนั้นมีความเกี่ยวข้องกันอย่างลึกซึ้งครับ ทั้งสองอย่างเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราเข้าใจแก่นแท้ของคำสอนได้อย่างแท้จริง สมาธิคืออะไร สมาธิคือการตั้งจิตให้อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างแน่วแน่ ไม่ฟุ้งซ่านไม่วอกแวกสภาวะนี้เป็นเหมือนกับการโฟกัสแสงให้รวมอยู่ที่จุดเดียว เมื่อจิตมีสมาธิก็จะมีความสงบมีพลังและมีความคมชัดทำให้เราสามารถรับรู้สิ่งต่างๆได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นสมาธิกับการฟังธรรมการฟังธรรมไม่ใช่แค่การใช้หูฟังเสียงเท่านั้น แต่เป็นการใช้ใจ ฟังด้วยสมาธิจะเข้ามามีบทบาทในขั้นตอนนี้อย่างเต็มที่ครับดอกจันตั้งใจฟังด้วยสมาธิ ในขณะที่พระอาจารย์หรือนักปราชญ์กำลังบรรยายธรรม การที่เรามีสมาธิจะช่วยให้เราสามารถจดจ่ออยู่กับเนื้อหาได้ตลอด ไม่คิดเรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องครอบครัวหรือเรื่องในอดีตทำให้เราสามารถจับใจความสำคัญของแต่ละประโยคได้อย่างครบถ้วนดอกจันเปิดใจรับฟังอย่างเป็นกลาง สมาธิช่วยให้จิตเราสงบและเป็นกลางมากขึ้นทำให้เราสามารถฟังคำสอนได้โดยไม่มีอคติ ไม่ว่าจะเป็นความชอบหรือไม่ชอบในตัวผู้พูด หรือความเชื่อเดิมๆที่เรามีอยู่การฟังอย่างเป็นกลางจะช่วยให้เราเปิดรับปัญญาใหม่ๆได้อย่างเต็มที่ดอกจันพิจารณาตามความเป็นจริง เมื่อเราฟังธรรมด้วยสมาธิเราจะสามารถพิจารณาเนื้อหาได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น สามารถแยกแยะได้ว่าส่วนไหนคือเหตุ ส่วนไหนคือผลส่วนไหนคือหลักการและส่วนไหนคือการนำไปปฏิบัติสมาธิทำให้การคิดวิเคราะห์ของเรามีความแม่นยำและไม่หลงทางดอกจันน้อมนำไปสู่การปฏิบัติ สุดท้ายแล้วการฟังธรรมไม่ใช่แค่การรับข้อมูล แต่คือการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สมาธิจะช่วยให้เราสามารถจดจำคำสอนสำคัญสำคัญได้ดีขึ้น และทำให้เรามีกำลังใจที่จะนำหลักธรรมเหล่านั้นไปปฏิบัติเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้จริง กล่าวโดยสรุปการมีสมาธิก็เหมือนกับการเตรียมภาชนะที่สะอาดและแข็งแรงไว้รองรับน้ำทิพย์แห่งธรรมะ หากภาชนะจิตของเราสกปรกหรือมีรอยรั่ว ฟุ้งซ่าน น้ำ ธรรมะ ก็จะไม่สามารถบรรจุไว้ได้อย่างเต็มที่ครับ การฟังธรรมะสามารถเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการเจริญ สมถะและวิปัสสนาได้โดยอาศัยการตั้งใจฟังและพิจารณาเนื้อหาอย่างต่อเนื่อง การเข้าถึงสมถะ ความสงบ สมถะคือการฝึกจิตให้สงบตั้งมั่นและไม่ฟุ้งซ่านการฟังธรรมะเป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยให้จิตสงบได้ เพราะในขณะที่เราตั้งใจฟังอย่างจดจ่อ จิตจะถูกดึงให้อยู่กับเสียงธรรมและเนื้อหาที่กำลังรับฟัง ทำให้จิตมีที่เกาะไม่วอกแวกไปกับความคิดอื่นๆ การฟังธรรมที่ดีจึงเปรียบเหมือนการสร้างสมาธิชั่วขณะ ขณิกสมาธิ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญขององค์การเจริญสมาธิในขั้นที่สูงขึ้นไป เมื่อจิตสงบก็จะเกิดปีติและความสุขทำให้เราอยากจะฟังธรรมต่อไปเรื่อยๆ หรือนำไปสู่การปฏิบัติในรูปแบบอื่นๆ เช่นการนั่งสมาธิการเข้าถึงวิปัสสนา ปัญญา วิปัสสนาคือการเจริญปัญญาให้เห็นแจ้งตามความเป็นจริงของสรรพสิ่งว่า ไม่เที่ยง อนิจจัง เป็นทุกข์ ทุกขัง และไม่ใช่ตัวตน อนัตตา การฟังธรรมเป็นบ่อเกิดของปัญญาในขั้น สุตตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการฟัง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของวิปัสสนา การฟังธรรมจะช่วยให้เราเข้าถึงวิปัสสนาได้เมื่อเรา ดอกจันพิจารณาตามหลักเหตุผล ในขณะที่ฟังธรรมไม่ใช่แค่รับข้อมูลแต่ต้องใช้ความคิดวิเคราะห์ตามเนื้อหา เช่นธรรมะที่กล่าวถึงเรื่องกรรมและผลของกรรม เราก็พิจารณาว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร หรือความทุกข์ที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรดอกจันเชื่อมโยงกับชีวิตจริง เมื่อได้ยินคำสอนเรื่องใดให้ลองพิจารณาเชื่อมโยงกับประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเรา เช่นเมื่อได้ยินเรื่องความไม่เที่ยงของสังขาร เราก็พิจารณาความแก่ความเจ็บความตายหรือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเราและสิ่งรอบตัวดอกจันเห็นแจ้งในความเป็นจริง การพิจารณาอย่างต่อเนื่องจะทำให้เกิด จินตามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการคิด และเมื่อปฏิบัติธรรมควบคู่ไปด้วยจนเห็นสภาวะธรรมต่างๆเกิดขึ้นจริงๆ ก็จะเกิดภาวนามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติ ซึ่งเป็นขั้นสูงสุดของวิปัสสนา การฟังธรรมะจึงเป็นทั้งเครื่องมือสร้างความสงบ สมถะและบ่อเกิดแห่งปัญญา วิปัสสนา ไปพร้อมๆกันโดยเมื่อจิตสงบและมีปัญญาเกิดขึ้น การปฏิบัติธรรมก็จะก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วและมั่นคง สมาธิกับการสวดมนต์นั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดและส่งเสริมซึ่งกันและกันครับ การสวดมนต์ไม่ใช่แค่การท่องจำบทสวด แต่เป็นการใช้ถ้อยคำที่ศักดิ์สิทธิ์และมีความหมายเพื่อสร้างสมาธิและความสงบในจิตใจ สมาธิในขณะสวดมนต์การสวดมนต์สามารถช่วยให้เกิดสมาธิได้หลายวิธี ดอกจันการจดจ่ออยู่กับบทสวด ขณะที่เราสวดมนต์จิตจะถูกดึงให้อยู่กับคำพูดที่เราเปล่งออกมาทำให้จิตไม่ฟุ้งซ่านไปกับความคิดอื่นๆ การที่เราตั้งใจสวดแต่ละคำแต่ละประโยคอย่างมีสติ จะช่วยให้จิตสงบและตั้งมั่นมากขึ้นดอกจันการรวมจิต เสียงสวดมนต์ที่เปล่งออกมาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องจะช่วยสร้างจังหวะและทำนองที่ทำให้จิตรวมตัวได้ง่ายขึ้นดอกจันการกำหนดลมหายใจ การสวดมนต์ที่ทำควบคู่ไปกับการกำหนดลมหายใจเข้าออก จะช่วยให้สมาธิแน่วแน่ขึ้นไปอีกขั้น เช่นสวด พุทโธ ไปพร้อมกับลมหายใจเข้าออกเมื่อจิตมีสมาธิในขณะสวดมนต์แล้ว จะทำให้เรา ดอกจันเข้าใจความหมาย เมื่อจิตสงบเราจะสามารถพิจารณาและซึมซับความหมายของบทสวดได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เช่นบทสวดที่กล่าวถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ดอกจันเกิดปิติ ความสงบที่เกิดขึ้นจากสมาธิจะนำมาซึ่งความสุขใจและความอิ่มเอมใจ การสวดมนต์ในฐานะการภาวนา การสวดมนต์จึงไม่ใช่แค่พิธีกรรมทางศาสนา แต่ยังเป็นการภาวนาหรือการอบรมจิตอย่างหนึ่งที่สามารถนำไปสู่การเจริญทั้งสมถะ ความสงบ และวิปัสสนา ปัญญา ง่ายดอกจันสมถะ การสวดมนต์ด้วยความตั้งใจจนจิตสงบ สามารถทำให้เกิดสมาธิในระดับต่างๆ ได้เป็นการข่มนิวรณ์กิเลสที่ทำให้จิตเศร้าหมอง และทำให้จิตเป็นหนึ่งเดียวดอกจันวิปัสสนา ในขณะที่สวดมนต์หากเราพิจารณาความหมายของบทสวดไปด้วย จะเป็นการสร้างปัญญาเช่นการสวดบทธาตุปฏิกูลนิมิต พิจารณาร่างกาย ก็จะทำให้เราเห็นความไม่เที่ยงแท้ของร่างกาย และเห็นว่าร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่ที่ประกอบกันดังนั้นสมาธิและการสวดมนต์จึงเป็นของคู่กัน การสวดมนต์ช่วยสร้างสมาธิและสมาธิที่เกิดขึ้นก็ทำให้การสวดมนต์มีความลึกซึ้งและเกิดประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาจิตใจครับ การสวดมนต์สามารถเป็นแนวทางในการเข้าถึงทั้ง สมถะ ความสงบ และวิปัสสนา ปัญญา ได้โดยขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราสวดและพิจารณาบทสวดเหล่านั้น การเข้าถึงสมถะการสวดมนต์เป็นเครื่องมือชั้นเยี่ยมในการเจริญสมถะ เพราะเป็นวิธีการฝึกจิตให้มีความสงบและตั้งมั่น การสวดมนต์ด้วยความตั้งใจจะช่วยให้จิตไม่ฟุ้งซ่านไปกับความคิดอื่นๆ แต่จะจดจ่ออยู่กับเสียงและคำศัพท์ที่เปล่งออกมา การทำเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้เกิดขณิกสมาธิ สมาธิชั่วขณะ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญขององค์การพัฒนาสมาธิให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นอกจากนี้การสวดมนต์ยังเป็นการข่มนิวรณ์ สิ่งขัดขวางจิต เช่นความคิดฟุ้งซ่านและความลังเลสงสัย เมื่อจิตสงบจากการสวดมนต์แล้วเราก็จะสามารถเข้าถึงความรู้สึกสงบและเป็นหนึ่งเดียวได้ การเข้าถึงวิปัสสนาการสวดมนต์ไม่ได้มีประโยชน์แค่เรื่องสมาธิเท่านั้น แต่ยังเป็นหนทางในการเจริญปัญญาอีกด้วย การเข้าถึงวิปัสสนาผ่านการสวดมนต์จะเกิดขึ้นเมื่อเราไม่เพียงแค่สวดตาม แต่พิจารณาความหมายของบทสวดอย่างลึกซึ้งดอกจันพิจารณาเนื้อหา บทสวดหลายบทมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับหลักธรรมสำคัญ เช่นไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เมื่อเราสวดและพิจารณาตามเช่นบทสวดธาตุปฏิกูลนิมิตที่กล่าวถึงส่วนต่างๆของร่างกาย ก็จะทำให้เราเห็นความไม่เที่ยงแท้ของสังขารได้ดอกจันเชื่อมโยงกับชีวิตจริง การพิจารณาความหมายของบทสวดและเชื่อมโยงเข้ากับประสบการณ์ชีวิตจริง จะช่วยให้ปัญญาที่เราได้จากการฟัง สุตตมยปัญญา และการคิด จินตามยปัญญา เจริญขึ้นเมื่อปฏิบัติเช่นนี้บ่อยๆ ก็จะเกิดภาวนามยปัญญา ปัญญาจากการปฏิบัติที่ทำให้เราเห็นแจ้งตามความเป็นจริงของสรรพสิ่งในที่สุด การสวดมนต์กับการทำสมาธิมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งและส่งเสริมซึ่งกันและกันครับ โดยการสวดมนต์เป็นเหมือนสะพานที่จะนำไปสู่สมาธิที่ลึกซึ้งขึ้น และสมาธิที่เกิดขึ้นก็ทำให้การสวดมนต์นั้นทรงพลังและมีอานิสงส์มากขึ้น การสวดมนต์สร้างสมาธิได้อย่างไร การสวดมนต์ช่วยให้เกิดสมาธิได้ผ่านการรวมจิตและการกำหนดรู้บทสวด ดอกจันสร้างความสงบ การเปล่งเสียงสวดมนต์อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องจะช่วยให้จิตใจจดจ่ออยู่กับบทสวด ทำให้จิตไม่ฟุ้งซ่านไปกับความคิดเรื่องอื่นๆ นี่คือการสร้างสมาธิในขั้นพื้นฐานที่เรียกว่า ขณิกสมาธิ สมาธิชั่วขณะ ดอกจันควบคุมจิต เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่กับเสียงสวด เราจะสามารถควบคุมจิตให้ไม่วอกแวกได้ง่ายขึ้น เป็นการฝึกจิตให้มีพลังและมั่นคงดอกจันเชื่อมโยงกับลมหายใจ การสวดมนต์ที่ทำควบคู่ไปกับการกำหนดลมหายใจเข้าออก สามารถช่วยให้จิตสงบและแน่วแน่ขึ้นไปอีกขั้น สมาธิทำให้การสวดมนต์มีคุณค่ามากขึ้น เมื่อจิตมีสมาธิแล้ว การสวดมนต์ก็ไม่ใช่แค่การท่องจำ แต่เป็นการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงปัญญา ดอกจันเข้าใจความหมาย เมื่อจิตสงบจากการสวดมนต์เราจะสามารถพิจารณาความหมายของบทสวดได้อย่างลึกซึ้งและเห็นแจ้งในหลักธรรมที่ซ่อนอยู่ เช่นบทสวดที่กล่าวถึงคุณของพระรัตนตรัย หรือบทสวดพิจารณาร่างกายดอกจันเป็นฐานของวิปัสสนา การสวดมนต์ที่เกิดสมาธิและปัญญาจากการพิจารณาความหมาย จะเป็นรากฐานสำคัญของวิปัสสนา การเจริญปัญญาเห็นแจ้งตามความเป็นจริง ทำให้เราสามารถนำหลักธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวันและเห็นการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปของสรรพสิ่งดังนั้นความสัมพันธ์ขององค์การสวดมนต์กับการทำสมาธิจึงเปรียบเหมือนการเริ่มต้นและการเดินทาง การสวดมนต์คือการเริ่มต้นที่ง่ายและเข้าถึงได้ทุกคน และสมาธิคือผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะนำไปสู่ความสงบและปัญญาที่แท้จริง ความสัมพันธ์ระหว่างสมาธิการสวดมนต์และความสุขที่เกิดจากความสงบเป็นกระบวนการที่เชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ โดยที่การสวดมนต์เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เกิด สมาธิและเมื่อมีสมาธิแล้วจิตก็จะเข้าถึงความสุขที่เกิดจากความสงบได้หนึ่ง การสวดมนต์ จุดเริ่มต้นขององค์การรวมจิตการสวดมนต์ไม่ใช่แค่การท่องจำบทสวด แต่คือการฝึกจิตให้จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การที่เราเปล่งเสียงบทสวดแต่ละคำอย่างตั้งใจ จะช่วยดึงจิตที่ฟุ้งซ่านให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ทำให้จิตมีความนิ่งและรวมตัวกันมากขึ้น กระบวนการนี้เป็นพื้นฐานสำคัญขององค์การฝึกสมาธิในเบื้องต้นสอง สมาธิ การพัฒนาความสงบภายในเมื่อการสวดมนต์ได้สร้างพื้นฐานของความรวมจิตแล้ว ก็จะเกิดสมาธิขึ้นสมาธิคือสภาวะที่จิตตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์เดียวอย่างต่อเนื่อง เมื่อจิตเข้าสู่สภาวะนี้ความคิดที่วุ่นวายและอารมณ์ด้านลบจะลดลง ทำให้จิตมีความสงบและใสสะอาดมากขึ้น สาม ความสุขที่เกิดจากความสงบ ผลลัพธ์ขององค์การปฏิบัติเมื่อจิตมีสมาธิและมีความสงบในระดับหนึ่งแล้ว ก็จะเกิดความรู้สึกสุขใจและปิติขึ้นเองตามธรรมชาตินี่คือความสุขที่บริสุทธิ์ไม่ได้เกิดจากการตอบสนองทางอารมณ์หรือการกระทำจากภายนอก แต่เป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นผลจากการที่จิตปราศจากกิเลสและเครื่องเศร้าหมองชั่วคราว ความสุขนี้จะช่วยให้เรามีพลังในการใช้ชีวิต และเป็นแรงบันดาลใจให้ปฏิบัติธรรมต่อไป บทความที่คุณมอบให้มีความลึกซึ้งและให้ความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสมาธิ การฟังธรรม และการสวดมนต์ได้เป็นอย่างดี ผมได้รวบรวมและเรียบเรียงข้อมูลเหล่านั้นให้เป็นบทความที่อ่านง่ายขึ้น พร้อมทั้งปรับปรุงเนื้อหาให้เชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบและสละสลวยครับ สมาธิ หัวใจขององค์การปฏิบัติธรรมในโลกที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยสิ่งรบกวน การตามหาความสงบภายในกลายเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง หัวใจหลักขององค์การฝึกฝนจิตใจในพระพุทธศาสนาคือ สมาธิซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราเข้าถึงแก่นแท้ของคำสอนได้อย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นผ่านการฟังธรรมหรือการสวดมนต์ สมาธิคืออะไร สมาธิคือการตั้งจิตให้จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างแน่วแน่ ไม่วอกแวกไม่ฟุ้งซ่านเหมือนกับการรวมแสงจากดวงอาทิตย์ผ่านแว่นขยายให้พุ่งไปที่จุดเดียว เมื่อจิตมีสมาธิก็จะมีความสงบมีพลังและมีความคมชัดทำให้เราสามารถรับรู้สิ่งต่างๆได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นสมาธิกับการฟังธรรม เปิดใจรับปัญญาการฟังธรรมไม่ใช่แค่การใช้หูรับเสียง แต่เป็นการใช้ใจ ฟังด้วยสมาธิเข้ามามีบทบาทอย่างเต็มที่ในการเปิดภาชนะแห่งจิตใจให้พร้อมรับน้ำทิพย์แห่งธรรมะดอกจันจดจ่ออยู่กับเนื้อหา ขณะที่พระอาจารย์บรรยายการมีสมาธิจะช่วยให้เราสามารถจดจ่ออยู่กับเนื้อหาได้อย่างต่อเนื่อง ไม่คิดเรื่องอื่นที่นอกเหนือจากคำสอน ทำให้เราสามารถจับใจความสำคัญได้อย่างครบถ้วนดอกจันเปิดใจอย่างเป็นกลาง สมาธิช่วยให้จิตของเราสงบและเป็นกลางมากขึ้น ทำให้เราฟังคำสอนโดยปราศจากอคติ ไม่ว่าจะเป็นความชอบหรือไม่ชอบในตัวผู้พูดหรือความเชื่อเดิมๆที่เรามีอยู่การฟังอย่างเป็นกลางจึงช่วยให้เราเปิดรับปัญญาใหม่ๆได้อย่างเต็มที่ดอกจันพิจารณาตามความเป็นจริง เมื่อเราฟังด้วยสมาธิเราจะสามารถวิเคราะห์และพิจารณาเนื้อหาได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น สามารถแยกแยะได้ว่าส่วนไหนคือเหตุ ส่วนไหนคือผลทำให้การคิดของเรามีความแม่นยำและไม่หลงทาง การฟังธรรมด้วยสมาธิจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญขององค์การเจริญ สมถะ ความสงบ และวิปัสสนา ปัญญา ไปพร้อมกันเมื่อจิตสงบก็จะเกิดสภาวะที่เรียกว่าขณิกสมาธิ ซึ่งเป็นพื้นฐานขององค์การพัฒนาสมาธิให้สูงขึ้น ส่วนการพิจารณาเนื้อหาธรรมะก็จะช่วยให้เกิด สุตตมยปัญญา ปัญญาจากการฟัง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของวิปัสสนา สมาธิกับการสวดมนต์ สะพานสู่ความสุขที่แท้จริงการสวดมนต์ไม่ได้เป็นเพียงพิธีกรรม แต่เป็นการภาวนาหรือการอบรมจิตอย่างหนึ่ง สมาธิกับการสวดมนต์มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งและส่งเสริมซึ่งกันแอละกันอย่างน่าอัศจรรย์ดอกจันการสวดมนต์สร้างสมาธิ ขณะที่เราสวดมนต์จิตจะถูกดึงให้จดจ่ออยู่กับเสียงและคำพูดที่เราเปล่งออกมาอย่างสม่ำเสมอทำให้จิตไม่ฟุ้งซ่านไปกับความคิดอื่นๆ การทำเช่นนี้อย่างต่อเนื่องจะช่วยให้เกิดสมาธิในระดับพื้นฐานดอกจันสมาธิทำให้การสวดมนต์มีคุณค่า เมื่อจิตมีสมาธิแล้วการสวดมนต์ก็ไม่ใช่แค่การท่องจำ แต่เป็นการเข้าถึงความหมายของบทสวดอย่างลึกซึ้งทำให้เราสามารถพิจารณาหลักธรรมที่ซ่อนอยู่ และเห็นความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่งได้จากบทสวดบางบท นี่คือการใช้สมาธิเพื่อเป็นฐานขององค์การเจริญ วิปัสสนาความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบกล่าวโดยสรุปการสวดมนต์เปรียบเหมือน สะพาน ที่นำไปสู่สมาธิที่ลึกซึ้งขึ้น และสมาธิที่เกิดขึ้นก็ทำให้การสวดมนต์นั้นทรงพลังและมีอานิสงส์มากขึ้น เมื่อจิตมีสมาธิและเข้าสู่ความสงบแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือ ความสุขที่เกิดจากความสงบ ปีติ ซึ่งเป็นความสุขที่บริสุทธิ์ไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก แต่เป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในอย่างแท้จริง ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการฟังธรรมหรือการสวดมนต์ สมาธิคือหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้เราพัฒนาจิตใจให้มีความสงบและเกิดปัญญาในที่สุด ทำให้เราสามารถน้อมนำหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้อย่างแท้จริง